สามสวัสดีครับ ผมนาย Palat Vitayatheerarat ม หกทับสามเลขที่ สิบสี่ ครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอผลงานเรื่องไอโซเมอร์และสมบัติสารประกอบครับ โดยสูตรโมเลกุลที่ผมเลือกมานั่นก็คือ ซี หก เอช สิบสี่ โอ ครับ เราจะมาเริ่มกันที่ความหมายของไอโซเมอร์ก่อนนะครับ ความหมายของไอโซเมอร์เนี่ยก็คือสารที่มีสูตรโมเลกุลเหมือนกัน แต่ว่าจะต่างกันที่โครงสร้างครับ ต่างทั้งได้แบบ สอง มิติและก็ สาม มิติครับ โดยจะเริ่มที่แบบ สอง มิติครับ ก็คือ structural isomer ก็จะต่างกัน สอง แบบครับ ก็คือมีแบบโครงสร้างกับแบบฟังก์ชันครับ แบบโครงสร้างเนี่ยก็จะต่างกันที่ตำแหน่งการวางครับ ส่วนแบบฟังก์ชันเนี่ยก็คือต่างกันที่ฟังก์ชันอย่างชัดเจนเลยครับ โดยหลักสังเกตง่ายๆของ structural isomer นะครับคือคือชื่อเนี่ยจะต่างกันแน่นอนครับ ส่วนแบบที่ สอง ก็คือ stereo isomer ครับ จะเป็นการต่างกันแบบโครงสร้าง สาม มิติครับ โดยที่หลักการสังเกตง่ายๆเนี่ยมันคือชื่อมันจะเหมือนกันครับ แต่ว่าคำนำหน้าเนี่ยมันจะต่างกัน เช่น cis trans หรือว่า E Z ครับ เราจะมาเริ่มไล่ไอโซเมอร์ของ ซี หก เอช สิบสี่ โอ ครับ โดยผมจะแบ่งเป็น สอง ฝั่งก็คือฝั่งของฟังก์ชันแอลกอฮอล์กับฟังก์ชันอีเทอร์ครับ โดยฟังก์ชันแอลกอฮอล์เนี่ยเทคนิคการไล่ไอโซเมอร์ของผมก็คือการกำหนดโซ่ตรงขึ้นมาก่อนครับ แล้วเราก็จะเปลี่ยน suffix ไปเรื่อยๆ เช่นกำหนดโซ่ตรงเป็นโซ่ หก เราก็จะได้สารออกมา สาม ตัวก็คือ hexan หนึ่ง ol hexan สอง ol hexan สาม ol ก็คือเป็นการเปลี่ยน suffix ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ ส่วนพอเราลดลงเหลือโซ่ ห้า เนี่ย มันก็คือการหักคาร์บอนตัวหนึ่งกลายมาเป็นกิ่งแทนครับ ความน่าจะเป็นก็จะมากขึ้นครับ แต่ผมก็ยังกำหนด suffix ไว้คงที่เหมือนเดิมเพื่อทำให้เวลาไล่เนี่ยเราไล่ได้ครบแล้วก็ละเอียด โดยที่เราจะไม่เกิดไอโซเมอร์ที่มันซ้ำครับ ก็จะเกิดเป็น ทู methyl pentan หนึ่ง ol ทรี methyl pentan หนึ่ง ol โฟร์ methyl pentan หนึ่ง ol ครับ แล้วก็เปลี่ยน suffix เป็น ทู ol ทรี ol แล้วก็ทำคล้ายๆเดิมครับ แล้วพอลดเหลือโซ่ สี่ ก็จะมีความเป็นไปได้ก็คือ สอง กิ่งกับแบบเอทิลครับ อันนี้ก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปเขียนแบบเป็นเมทิลอย่างเดียวเนี่ยเราก็จะพลาดไป แล้วก็เปลี่ยน suffix เป็น ทู ol ครับ ต่อไปก็จะเป็นอีเทอร์นะครับ โดยเราก็จะทำคล้ายๆเดิมครับ แต่ว่าโดยความที่หมู่อีเทอร์เนี่ยมันไม่มี suffix ใช่ไหมครับ เราก็เลยจะเปลี่ยนสิ่งที่มันต่างกลายเป็นกิ่งของอีเทอร์แทนครับ ก็จะเป็นกิ่งเมทอกซี เราก็มาเริ่มกันที่โซ่ ห้า ใช่ไหมครับ ก็จะเป็นกิ่งเมทอกซี แล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยๆครับ พอเป็นโซ่ สี่ มันก็จะมีกิ่งหักหักส่วนปลายของคาร์บอนมากลายเป็นกิ่งใช่ไหมครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ โดยการกำหนดตัวกิ่งของอีเทอร์ แล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งไปเป็นอย่างหนึ่งเมทอกซีกลายเป็นสองเมทอกซี หรือกลายเป็นเอทอกซีได้เพราะว่าเราเอากิ่งของตัวคาร์บอนที่หายไปไปใส่ในตัวกิ่งของอีเทอร์ครับ แล้วก็ลดมาเหลือโซ่ สาม ก็ทำคล้ายๆเดิมครับ ทั้งหมดรวมทั้งของอีเทอร์จะได้ไอโซเมอร์ทั้งหมด สิบห้า ตัวครับ ส่วนของแอลกอฮอล์จะได้ทั้งหมด สิบเจ็ด ตัว รวมกันเป็น สามสิบสอง ตัวครับ ต่อไปเราก็จะมาพูดถึงเรื่องสมบัติของสารประกอบครับ สมบัติของสารประกอบเรื่องแรกก็คือเรื่องของจุดเดือดจุดหลอมเหลวครับ เรื่องนี้สิ่งที่เป็นปัจจัยก็คือแรงระหว่างโมเลกุลครับ โดยจะมีแรงระหว่างโมเลกุลทั้งหมด สาม ประเภทครับ ก็คือไฮโดรเจนบอนด์ dipole dipole dispersion force แล้วก็ลอนดอนครับ โดยไฮโดรเจนบอนด์เนี่ยก็จะได้มีสารที่มี H bond เนี่ยสังเกตง่ายๆก็คือเป็นสารที่มีธาตุ เอ เอ็น สูงก็คือฟลูออรีนออกซิเจนไนโตรเจน แล้วก็มีธาตุไฮโดรเจนติดอยู่กับธาตุเหล่านั้น ก็จะมีสารทั้งหมด สี่ ประเภทครับ ก็คือเอไมด์ carboxylic acid แอลกอฮอล์เอมีนครับ โดยจะเรียงลำดับตามนี้ครับ ต่อไปก็คือพวก dipole dipole dispersion force หรือว่าสารที่มีขั้วครับ ก็จะเป็นสารที่มีธาตุ เอ เอ็น สูงอยู่ในโมเลกุลครับ ก็จะเป็นอีเทอร์ คีโตน อัลดีไฮด์ เอสเทอร์ครับ พวกนี้ก็จะมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวที่รองลงมาจาก H bond ครับ แล้วก็จะเป็นไฮโดรคาร์บอนครับ ก็จะเป็นมีแรงประเภทเดียวก็คือลอนดอนครับ เพราะว่าโมเลกุลเนี่ยไม่มีขั้ว โดยเรื่องของแรงระหว่างพันธะเนี่ยที่ส่งผลเพราะว่ายิ่งแรงระหว่างพันธะนี่แข็งแรง มันจะใช้พลังงานมากในการมาสลายแรงระหว่างพันธะทำให้จุดเดือดจุดหลอมเหลวเนี่ยสูง ต่อไปก็จะเป็นการเปรียบเทียบระหว่างตัวหมู่ฟังก์ชันเดียวกัน แต่ว่ามีโครงสร้างที่ต่างกันนะครับ ก็จะเป็นแบบวงก็จะมีความเสถียรและมีพื้นที่ผิวมากกว่าแบบที่เป็นโซ่ตรงแล้วก็โซ่กิ่งครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของตัวอย่างในของ ซี หก เอส สิบสี่ โอ isomer นะครับ เราก็จะเห็นได้เลยว่าผมจะเอาหมู่ฟังก์ชันของแอลกอฮอล์เนี่ย มันก็จะมีจุดเดือดสูงกว่า เพราะว่ามันมีไฮโดรเจนบอนด์ถูกไหมครับ รองลงมาก็จะเป็นหมู่ฟังก์ชันที่เป็นอีเทอร์ครับ ก็จะมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวเนี่ยที่ต่ำกว่าหมู่ฟังก์ชันแอลกอฮอล์ เพราะว่ามีแค่แรง dipole dipole dispersion force โดยก็จะเป็นแบบโซ่ตรงมากกว่าโซ่กิ่ง แล้วก็ยิ่งกิ่งเยอะก็ทำให้จุดหลอมเหลวเนี่ยต่ำลง ต่อไปก็จะเป็นเรื่องสมบัติของการละลายน้ำครับ ก็จะคล้ายๆกันครับ ก็คือปัจจัยที่ขึ้นอยู่กับเรื่องนี้คือแรงระหว่างโมเลกุล แต่ยิ่งแรงระหว่างโมเลกุลมากเนี่ย มันจะทำให้จุดการละลายน้ำเนี่ยมันน้อย แต่ด้วยความที่ตัวของไฮโดรเจนบอนด์เนี่ย มันถึงมันจะเป็นแรงที่ดู เป็นแรงที่มีความแข็งแรงสูง แต่ว่าความเป็นไฮโดรเจนบอนด์เนี่ยมันสามารถสร้างพันธะไฮโดรเจนบอนด์ไฮโดรเจนกับน้ำได้ทำให้มันยิ่งละลายดีครับ เพราะว่ามันเป็นมีความเข้ากันที่สูง รองมาก็จะเป็นสารมีขั้วครับ พอมันเป็นมีขั้วเนี่ยมันก็จะละลายได้ในสารที่มีขั้วอย่างเช่นน้ำครับ แล้วก็สารที่ไม่ละลายก็จะเป็นพวกไฮโดรคาร์บอน เพราะว่ามันคือสารที่ไม่มีขั้วครับ หรือถ้าเปรียบเทียบในแบบที่เป็นสารหมู่ฟังก์ชันเดียวกัน แต่ว่าต่างกันที่โครงสร้าง ก็จะเป็นโซ่กิ่งละลายได้ดีกว่า เพราะว่ามีพื้นที่ผิวที่มันน้อยกว่าทำให้แรงระหว่างโมเลกุลเนี่ยมันน้อย ทำให้มันสามารถละลายได้ง่ายครับ ก็จะเป็นโซ่กิ่งมากกว่าโซ่ตรง แล้วก็แบบวงครับ เพราะแบบวงเนี่ยมันเสถียรจะละลายได้ยาก และนี่ก็คือตัวอย่างครับ ขอบคุณครับ